แผ่เมตตา มีขโมยคนหนึ่งเข้าไปลักตะเกียงของท่าน แต่ปรากฏว่าเอามือมาเอื้อมยังไม่ถึง ท่านจึงช่วยเขี่ยตะเกียงให้ถึงมือ ท่านทำอย่างนั้นเพราะความเมตตา กรุณานั่นเอง เห็นว่าคนกระทำผิดทุจริต เพราะความอดอยาก ความหิว และคงจะไม่ได้หิวเพียงกระเพาะเดียว อาจจะมีหลายกระเพาะแห่งความหิว รออยู่ที่บ้านอีกก็ได้ ในวันนั้นท่านจึงช่วยโจรให้ลักเอาตะเกียงของท่านนั่นเอง คนทุกคนล้วนอยากเป็นคนดี ไม่มีใครอยากให้ผู้อื่นตราหน้าว่าตัวเองชั่ว แต่ที่เขาต้องกระทำชั่วลงไป ก็เพราะสถานการณ์มันบังคับให้ทำ ถ้าไม่ทำก็จะอยู่ไม่ได้ นี่แหละชีวิต บางทีก็ไร้ทางเลือกอย่างนี้ คนกระทำผิดทุกคนมิใช่คนเลวโดยสันดานเสมอไป